อาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่มันจะฮือฮากันด้วยโควิดรอบ3เนี่ยนะ ผมได้มีโอกาสไปคุยกับ นายทหาร ที่อยู่ในราชการคนหนึ่งอยู่นอกราชการที่เพิ่งพ้นมาคนหนึ่งนะ เขาประเมินว่า อาการของโควิดที่มันถล่มประเทศไทยเนี่ยมันจะสาหัสยิ่งกว่าต้มยำกุ้ง แล้วเขาอุปมาอุปไมยว่าเราจะได้เห็นสถาบันการเงิน เกิดปัญหาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คราวที่ต้มยำกุ้งเนี่ยมีสถาบันการเงินล้มหายตายจากไปจำนวนหนึ่งแล้วคราวนี้เขาบอกว่าให้จับตาดูให้ดีเพราะว่าวงจรเนี่ยมันก็จะกินไปถึงตัวระบบสถาบันการเงินในที่สุดไม่ว่าจะเป็น NPL ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่อมีอะไรแล้วแบงก์เนี่ยมันเกื้อกูลซึ่งกันและกันถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมัน short circuit มันไปกันทั้งพวงเลยนะนี่คือมุมมองของนักการทหารนะแล้วอีกส่วนหนึ่งนะเขามองไปถึงค่าเงินบาทอีกแล้วด้วยเขาบอกว่าอย่าให้ค่าเงินบาทอ่อนนะมันจะไปเร็วมากเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นในปี 40 และตอนนี้เราเริ่มเห็นสัญญาณค่าเงินบาทอ่อนนะอาจารย์ผมไม่รู้อาจารย์อารักษ์หรืออาจารย์สุรชัยเห็นแบบเห็นด้วยกับ แนววิเคราะห์แบบนี้ไหมอ่ะ
คือ อาจจะท่านอาจจะ ต้องไปดูหมายถึง
ครับ
ข้อมูลด้านการเงิน
อ่าฮะ
นะก็ดูจากข้อมูลด้านการเงินมันก็จะแตกต่างกับช่วง ต้มยำกุ้งเยอะ
ครับ
นะครับเอาแง่ของสถาบันการเงินก่อน
เออ
จริงในส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าสถาบันการเงินรอบนี้ยังไงก็ไม่เจ๊ง
ครับอืม
เจ๊งได้ประตูเดียวเลย
ฮะ
จะมีโอกาสเจ๊งอยู่ประตูเดียวเลยคือ หลังจากนี้นะ
อืม
ไอ้ที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ที่เสียเกินครึ่งเนี่ย
ครับครับ
แต่ถ้าเกิดปัจจุบันอยู่แล้วก็ที่ผ่านมารอบหนึ่งรอบสองเนี่ย
อืม
จะบอกว่าแบงค์เนี่ย กำไรปีที่แล้วนี่ดีมากนะ
ฮะ ครับ
จะบอกให้เพราะว่าการพักหนี้ของแบงก์ชาติเนี่ยเขาก็ได้รับ
เออ ครับ เออ
การบันทึกเป็นรายได้
ครับ
ได้เงื่อนไขก็ได้ผ่อนปลน
อืม
นะครับรอบนี้ไอ้วงเงินแสนล้านที่จะต้องเอามาทำเรื่องของโกดังพักหนี้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นเม็ดเงินของแบงก์ชาติที่จะมาซับซิดี้ให้ในอัตราต้นทุนต่ำ
ฮะ
0.01 เอง
อ่า
นั่นคือแปลว่าสมมุติเขาทำรายหนึ่ง500 ล้าน
ครับ
เขาก็จะได้ วงเงินเงินทุนกลับไป500 ล้าน
อืม
ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่ได้นะครับ
ฮะ
เขาได้ไปในราคาต้นทุนที่ต่ำแสนต่ำ
เออ ครับ
นั้นใครจะบอกว่าแบงก์จะแย่แล้วแบงก์จะยังไงเนี่ยไม่แย่
อืมอ่า
อันที่สองเนี่ยถ้า ผลประกอบการปีที่แล้วเนี่ยที่ขาดแต่กำไรลดลงเยอะเนี่ย
ครับ
บางที่ก็ทุนเยอะ เป็นเพราะว่าเขาตั้งสำรอง
อืม อ่าฮะ
ต้องยอมรับว่ารอบนี้สำรองแบงก์เนี่ยแน่นตึกเลย
ครับ
สำรองหนี้เขาแข็งแรงมาก
อืม อ่า
ไอ้รอบปี 40 นั้นสำรองน้อย เงินสำรองไม่ไหวเพิ่มทุนไม่ทัน
ครับ อืมอืม
นะครับแล้วก็เงินคืนช้า
ครับ
นั้นลูกหนี้เสียหายเยอะตอนนั้นนะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้ลูกหนี้ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นเสียหาย
เออ
มีทรัพย์สินเพราะว่าแบงก์เขามีบทเรียนแล้ว
ครับ
ถ้าในมุมผมเนี่ยผมคิดว่า
อืม
แบงก์เนี่ยคงจะไม่ธุรกิจแบงก์ไม่พังหรอก
อืมครับ
ถ้าไม่เกิดหนี้ NPL สักครึ่งหนึ่งนะ
อ่ามีเงื่อนไข
นะครับ
ผูกอยู่กับ NPL ครับ
ที่ห่วงคือว่า
ครับ
จริงๆเขาถ้าเป็นหนี้เสียก็เขาก็ตั้งสำรองไว้หมด
อ่าฮะ
แต่นี้ถ้ามันเสียแบบ มาแบบระเนระนาดเลยในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ย
เกินแก้อ่า
ก็จะกระเทือน
ครับ อืมอืมอืม
อย่างไรก็ตามนะมันมีตัวหนึ่งนะอาจารย์อารักษ์
ครับ
คือ มันมีกองทุนที่เราตั้งขึ้นมาถูกไหมตามกฎหมายแห่งชาติอะ
อ่า
ใช่
อะไรกองทุนที่ประคับประคองเวลาเกิดมีเรื่องขึ้นมาใน
ครับ
ครับ
สถานการณ์
แต่ account เราไม่เกิน1 ล้านบาทนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไอ้นั้นประกันเงินฝาก
อันนั้นประกันเงินฝากครับ
อ๋อ
ไอ้ที่เก็บค่าตงไปลงขันไง
ครับ เออเออเออ กองทุนฟื้นฟูและพัฒนา
.64 แล้วมาเหลือ
กองทุนฟื้นฟู
จุด
ครับ
.6.46 แล้วเหลือ.23
ครับครับ
เขายังมีกองทุนนี้ทั้งแบงก์รัฐแบงก์เอกชนมีหมดนะฮะ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็มีก็ก๊อก2ก๊อก3
ครับอ๋อ
แต่ที่น่าห่วงคือน่าห่วงว่าลูกหนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ไอ้หนี้ครัวเรือนเนี่ย14ล้านล้านเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเจอโควิดอย่างเงี้ยทำท่าว่าจะ ผมว่าจะหนักเลย
ครับ
หนักเลยอันนี้
อ่าฮะ
อาจจะกระทบ นอนแบงก์สักแถบหนึ่ง กระทบแบงก์สักแถบหนึ่งแต่ก็หนี้ธุรกิจก็คือพวก
ครับ อืม ครับ
SME รายเล็ก
อืม
นะครับแต่ว่าในหลายปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่า พอร์ต SME มันก็ถูกจำกัดหรือว่าถูกก็เรียกจัด portfolio ของเขาเนี่ย
อืมฮึ
ให้อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้
ครับอืม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมผมว่าจะไปห่วงแบงก์เลย
อืมฮึ
ผมว่าห่วงผู้ประกอบการเนี่ยมากกว่า
อืม
คือวันนี้แบงก์ไม่เจ๊งแต่ SME จะเจ๊งก่อนและเจ๊งเร็วและเจ๊งเยอะ
อ่าอ่าฮะ
ตรงนี้ที่น่าห่วงและน่าก็ต้องทำยังไงจะช่วยยังไง
ครับก็ตอนนี้นะอันเนี้ยนายทหารท่านนี้บอกว่า ผู้ประกอบการที่เขารู้จักเป็นเพื่อนกันเนี่ยที่มีวงเงินอยู่กับแบงก์ก็คือขอสินเชื่อแบงก์ระดับหลัก10 ล้านเนี่ย ตั้งใจที่ไม่จ่ายแล้ว คือ กูจะเก็บเงินแทนที่จะไปจ่ายหนี้ให้แบงก์เนี่ยกูเก็บไว้เป็นเงินหมุนเวียนแล้วค่อยมาว่ากันหลังจากนี้ตอนนี้กูต้องเก็บรักษาเงินสดเอาไว้หมุนเวียนก่อน เนี่ยตอนเนี้ยผมเชื่อว่ากระแสเนี้ยมันอาจจะค่อยๆระบาดแข่งกับโควิดแล้วล่ะ
อือฮึ
เออ ถ้าเราเป็นลูกหนี้
ก็เขาก็ต้องตั้งสำรองแบงก์ก็จะไปตั้งสำรอง
ใช่ไหมฮะ ครับ
ซึ่งเขาก็ต้องเข้ากันไว้แล้วพวกนี้เขากันไว้หมด
เออ ครับ
เพียงแต่ว่า
อืม
ถ้าไม่จ่ายอย่างนี้ที่สุดมันก็ต้องไปฟ้องกันไปกองที่ศาล
ครับ อ่า
ไปกองคดีกันที่ศาลไปบังคับคดีขายทอดตลาดไป
คืออันนั้นเป็นเรื่อง ครับ
ซึ่งก็ผมคิดว่า
คือตอนนี้ คนที่พอจะมีความรู้ในด้านข้อกฎหมายนะเขาบอกว่าอ้าวเขาไม่จ่าย แล้วเขาพร้อมที่จะรับสภาพความเป็นบุคคลล้มละลาย เพราะว่า3 ปีก็กลับคืนมาเนี่ยวงไอชุดความคิดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ โฉมหน้าธุรกิจอันเนื่องมาจากถูกกระทบโควิดมันเปลี่ยนไปยังไงไหมอ่ะแบบ
มันไม่มีทางเลือกครับ
เออ
มันไม่มีทางเลือกมันก็ต้องไปในทางทิศทางเนี่ยครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าคนเราถึงจุดหนึ่งที่มันผ่อนต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ต้องหยุดผ่อนนะครับแล้วก็มาเข้ากระบวนการปรับโครงสร้างนะครับซึ่ง
เออ แล้ว
ทางแบงก์ชาติเองเขาก็
ก็ต้องมี
encourage เขาก็อะไรอะชวนให้คนไปปรับโครงสร้างอยู่แล้ว
ครับ
DR บง DR Bridge ก็ดีสายตรงทางด่วนแก้หนี้นู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับแล้วนั่นก็มีกระบวนการที่จะแก้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าบางทีในคนเราพอไม่ถึงจุดที่
เออ ครับ
ไม่ถึงจริงเขาไม่อยากจะเข้าพูดตรงๆบางคนก็กลัวเสียเครดิตบางคนก็นู่นก็นี่อะไรเงี้ยนะครับไม่เคยมาก่อนโอ้กลัวเสียเวลาบางคนก็ยุ่งยากไม่ไหวเอาเงี้ยกัดฟันมันไปสู้มันไปแต่พอถึงจุดที่ไม่ไหวขึ้นมาไปไหนไม่ได้แล้วก็ต้องเก็บเงินสด
อ่าครับครับ ครับ เออ ครับ อืม ครับ
เมื่อเก็บเงินสดเนี่ยทางแบงค์
อาเข้าตาจนอะฮะ
ครับทางแบงค์เขาก็จะเหมือนเดิมก็แบงค์ติดนิสัยแบงค์ก็จะตะล่อมเฮ้ยคุณจ่ายมาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนี่ยแบงค์ชอบแบบนี้นะคือแบงค์เนี่ยก็กลัวเหมือนกันเข้ากระบวนการแล้วเดี๋ยวจะเสียเวลานู่นนี่หรือเปล่าก็ขอไปทีซึ่งไม่แปลกครับลูกค้าผมหลายๆรายก็เป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมก็ยุให้เลยครับก็ต้องหยุดจ่ายครับ
อืม อืม ครับ เออ ครับ อืม ครับ
หยุดจ่าย
<laughs> ครับ
ก็ต้องหยุดจ่ายมันจ่ายไม่ได้นะครับยิ่งมีลูกหนี้มีเจ้าหนี้เยอะๆเนี่ยนะครับเจ้าหนี้รายใหญ่บอกแล้วว่าเอ้ยมาปรับโครงสร้างหนี้นะไอ้รายย่อยๆบอกเฮ้ยผมไม่มีหลักประกันไอ้รายนั้นมันมีหลักประกันมันก็ดึงได้ผมไม่มีหลักประกันต้องจ่ายผมก่อนมีที่ไหนพี่
เออ เออ ครับครับ อืม ครับ เออ ครับ เออ ครับเออ
เขามีแต่ไอ้ไม่มีหลักประกันอะรอไปก่อน
เออ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ยนะคุณเข้าใจผิดเล่าอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาพูดคุยกันในท้ายที่สุดนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ย
เออ อะฮะ อืม ครับ
ต้องยอมรับว่ามันก็มีทั้งลูกหนี้เจ้าหนี้นะครับที่ไม่จริงใจซึ่งกันและกัน
อืม ครับใช่
แน่นอน ที่ผ่านมาลูกหนี้เขี้ยวๆก็เยอะนะมีกำลังแต่ฉวยโอกาสที่จะ
อืม ครับ
ไม่จ่ายแล้วก็ปรับนู่นปรับนี่ไปอะไรไปก็มีนะครับเจ้าหนี้ที่เคี่ยวแล้วเอาเปรียบลูกค้าก็มีครับก็คือตะล่อมให้จ่ายให้มากที่สุดเสร็จแล้วก็พอถึงเวลาไม่น่าฟ้องไปมันก็เสียหายน้อยอะไรแบบนี้เป็นต้นไปนั้นมันก็มีดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เนี่ยแบงก์ชาติเขาก็ถึงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็เป็นเขาก็จะเป็นตัวกลางกันแล้วกันนะเพื่อจะมาปรับโครงสร้างหนี้อะไรกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในประเด็นที่ผู้ใหญ่ท่านนี้พูดไม่แปลกครับผมเองอยากให้มันเกิดมาตั้งนานแล้วพี่บ๊วยพี่สุรชัย
อืม ครับ เออ ครับ อืม อะฮะ ครับ อืม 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 ครับ เออเออ
ครับก็คือมันจะได้เข้ามาอยู่ในกระบวนการที่เข้ามาปรับโครงคือมันจะได้เห็นว่ามันเดือดร้อน
<laughs> ครับ เออ
<laughs> มันเดือดร้อนจริงๆนะครับก็นี่แสดงว่ามันมาช้ากว่าที่ผมคิดนะเพราะนี่ท่านนั้นเนี่ย
ครับ เออ
คงสู้มาเป็นปีกว่า
ครับ
ปีครึ่งแล้วมั้งครับถ้าอย่างนี้นะครับท่านไม่ไหวจริงๆท่านถึงทำแบบนี้นะครับ
คือ อย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดเนี่ยถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ผมก็ต้องเลือกแบบนี้นะก็คือว่า
ถูกต้องครับ
ผมต้องเก็บรักษาเงินสดเอาไว้กับตัว
ใช่
ให้มากที่สุดแล้วเรื่องหนี้สินกับสถาบันการเงินเนี่ยผมลืมไปก่อนเลย
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ
จะฟ้องจะอะไรกับผมเลือกข้อกฎหมายว่าไปเลยผมยินดีแล้วไปสู้กันแต่ตอนนี้ผมต้องเอาตัวรอดก่อน
ครับ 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 ใช่เพราะในภาวะ
นะฮะ ผมต้องมีข้าวกิน
ใช่
เออ ครับ
ในภาวะที่เรา ไม่สามารถจะผ่อนชำระหนี้ได้ตามปกติเนี่ยนะครับ
ครับ
แบงก์มักจะบอกว่าเนี่ยเอามาตัดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเบิกก้อนใหม่อย่าหวังครับไม่มีวันครับ
เออ ครับอืม
จ่ายแล้วจ่ายเลยครับคุณไม่มีวันถอนออกมาได้หรอกอย่างเงี้ยนะฮะไปนั้นเนี่ยดีที่สุดก็คือต้องเก็บเงินเอาไว้กับตัวเองดีที่สุดครับ
ใช่ อ่าฮะ อืม ครับ
ส่วนประเด็น
สถานการณ์
เออ
อีกประเด็นหนึ่งที่ท่านผู้ใหญ่ท่านบอกว่าเดี๋ยวมันจะไหลใช่ไหมครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันไอ้เงินบาทเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับครับ
<laughs> อาจารย์ เออ ใช่ถ้า ถ้า เออ ครับ